แตงโมแตงโมแตงโมลูกโตโตรสหวาน โอ้ยวันนี้แม่ไปตลาดมาลูก แม่ไปเหมาแตงโมมาเยอะแยะเลยนี่ แตงโมซอนญ่าพลัสซอนญ่าพลัสเนี่ยเขาลูกโตมากเลยนะ แล้วเนื้อแน่นๆโอ้โหแม่ได้ข่าวมาว่าเขามาขายที่ตลาดนี้แม่เลยเหมามาหมดเลยเนี่ยแม่มีเรื่องเล่าเกี่ยวกับแตงโมเยอะแยะเลยเดี๋ยวแม่จะไปเล่าให้ฟังว่าแตงโมน่ะเรื่องของแตงโมมันเป็นยังไง แตงโมซอนอย่าพัดมาใหม่ แตงโมซอนอย่าพัดมาใหม่ถูกอกถูกใจราคาไม่แพงแดงแดงลูกเอ้ยแม่ร้องได้แค่นี้แหละลูกรู้แต่ว่าซอนญ่าพลัสแตงโมเขาเนื้อดีเนื้อแน่นแดงแดงอร่อยแน่นอนเดี๋ยวแม่จะผ่าให้ดูนะลูกดูลูกเขาก่อนนี่ทรงสวยนี่ทรงรีสวยมากเลยนี่ดูดูดูหนูดูทรงแตงโมเลี้ยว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 ลูกสวยกลมเรียวสวยมากเลยแม่บอกเลยว่าสายพันธุ์นี้รับรองดีแน่ๆหนูมาดูเวลาที่แม่ดีดนะ คืออย่างนี้ถ้าดีดแตงโมเวลาเราจะไปซื้อแตงโมหนูสังเกตนะอันเนี้ยลืมต้นแล้วใช้ได้แล้วให้ดังอย่างนี้ดังก้องก้องแต่ถ้ามันแนะแนะแนะหนืดหนืดหนูจะซื้อนะลูกก่อนที่แม่จะผ่าให้ดูนะแม่จะบอกว่าแตงโมสายพันธุ์นี้นะสังเกตง่ายๆเลยนะทรงกลมรีสวยงามขนาดนี้นะลูกแล้วก็จะมีลายคริมสันสีเขียวอ่อนตรงนี้นะลูกนี่สีเขียวอ่อนตรงนี้นะสลับกับแถบสีเขียวเข้มลูกสีเขียวอ่อนแล้วก็สลับกับแถบสีเขียวเข้มตรงนี้นะลูกเห็นไหมแล้วทรงแบบนี้เลยนะลูกแบบนี้เลยนะเขาขายดิบขายดีนะสายพันธุ์นี้เนาะขายดีมากอีกอย่างนะลูกชาวสวนบ้านเรานะเขานิยมปลูกกันมากเลยโอ้โหปลูกกันเยอะแยะมากมายเลยเนี่ยตรงนี้นะลูกแบบนี้นะลูกโอ้ยขายดิบขายดีลูกเดี๋ยวแม่จะผ่าให้ดูผ่าทรงนี้ก็ได้นะถ้าหนูจะแบบ จะสะดวกนะมีดมันสั้นหนูผ่าทรงนี้นะลูกแต่ถ้ามีดยาวเหมือนแม่หนูตั้งขึ้นมาอย่างนี้หนูเจาะหัวมันแล้วแม่ขอยืนได้ไหมเพราะแม่เตี้ยลูก อันนี้จุกมันหลุดแล้วลืมต้นแล้วลูกเขาสวยมากดูดูตั้งอย่างนี้อยู่เลยหนูเจาะไปกลางใจมันอย่างนี้นี่นะนี่นะตรงนี้นะตรงกลางเลยนะแล้วหนูกดลงไป นี่นะโอ้โหมือแม่ หนูฟังเสียงมันนะกรึ๊ดอย่างนี้เลยโอ้ยดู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  โป๊ะ ป๊าดแดงขนาดนี้ไส้ไม่ล้มถ้าไส้ล้มใช้ไม่ได้แน่นขนาดนี้แน่นมากนี่เปลือกบางเจี๊ยบเลย มันแน่นขนาดนี้ ถ้าไส้ล้มนะ ไม่อร่อยเนื้อเหนียว ถ้าเกิดไส้แน่นอย่างนี้ รับรองเนื้อกรอบ อันนี้คือเทคนิคดีๆในการเลือกแตงโม เรารู้จักแตงโมซอนญ่าพลัสกันเรียบร้อยแล้ว ทุกลูกเขาลืมต้นหมดแล้ว ไม่มีอ่อน ไม่มีอะไร ไม่มีเหนียว ไม่มีหนืดเลย สังเกตง่ายๆ ตรงหัวจุกมันนะลูก รับรองได้สายพันธุ์นี้เขาดีจริงๆ วันนี้แม่จะมาทำแตงโมเกล็ดหิมะ ให้ลูกๆดูว่าแตงโมเกล็ดหิมะนะทำยังไง ไม่ยากเลย
Okay.
หนูมีแค่แตงโมหนึ่งลูกกับน้ำเชื่อม แล้วก็หนูจะท็อปปิ้งด้วยอะไรก็แล้วแต่จะท็อปปิ้งด้วยกะปิไม่ได้นะลูก หนูก็ท็อปปิ้งด้วยที่สิ่งที่หนูชอบอ่ะวันนี้แม่ก็เอาเขียวเอาแดงเหมือนแตงโมเนี่ยเมนูนี้ทำไม่ยากจริงๆ โดยที่ไม่ต้องใช้น้ำแข็งเลยนะ เดี๋ยวแม่จะมาชิมแตงโมให้หนูดูนะ เดี๋ยวดู นี่ผ่าอย่างนี้เลยโอ้โหถูกใจเสียงมากเลยลั่นเนี่ยกรอบกรอบจริงๆนะ นั่นเห็นไหมชอบอ่ะชอบอ่ะคือชอบอ่ะเปลือกมันบางมากเลยอ่ะ เห็นแล้วเนาะมันยั่วมันยวนจริงเลย กรอบมากเลยกรอบกรอบจุดเด่นของแตงโมซอนญ่าพลัสเนี่ยคือเนื้อเขากรอบกรอบจริงๆนะลูกกรอบเลยพอกัดแล้วเนี่ยจะรู้สึกถึงความแบบว่ากรอบแน่นสัมผัสแล้วก็รู้สึกได้เลยว่าถึงความกรอบความแน่นของแตงโมชิ้นนี้เนื้อมันไม่เป็นทรายเนื้อมันไม่นุ่มมันไม่ล้มอ่ะอันนี้แม่พูดจริงๆนะมันฉ่ำมันชื่นใจมันรู้สึกหอมหวานชุ่มฉ่ำเหลือเกินลูกเอ้ย
Okay.
โอ้กินมากเดี๋ยวไม่ไหวคืนนี้แม่ฉี่ทั้งคืนเลยเดี๋ยวเราไปทำแตงโมเกล็ดหิมะกันดีกว่า หลังจากที่ชิมแตงโมไปเรียบร้อยแล้วเข้าเรื่องสักทีมาดูวิธีทำนี่หนูผ่าแตงโมเสร็จแล้วนะ หนูก็นี่เลยหั่นแตงโมเป็นชิ้นๆอย่างนี้โอ้โหโคตรฉ่ำเลยอ่ะบอกเลยฉ่ำโบ๊ะอ่ะ ต่อไปก็ถึงวิธีการเอาเมล็ดออกเม็ดดำๆเนี่ยหนูดูได้ง่ายเลยนะแตงโมถ้ามันแก่จัดๆเม็ดมันจะดำเมื่อมเลยนะนี่ดำอย่างนี้เลยนี่เห็นไหม เนี่ยอย่างนี้เลย โอ้นี่เมื่อกี้นี้แม่สัญญาแล้วใช่ไหมว่าแม่จะเล่าเรื่องแตงโมให้ฟังแตงโมสายพันธุ์ซอนญ่าพลัสนะลูกนะเมื่อก่อนนะเจียไต่เนี่ยเขาพัฒนาสายพันธุ์ซอนญ่าอยู่แล้วแต่เขาอยากจะพัฒนาต่อไปเรื่อยๆให้มันได้ดีขึ้นไปอีกเพื่อให้ตอบโจทย์คนไทยลูกทีนี้เขาก็เลยเน้นเรื่องรสชาติเพิ่มความอร่อยเข้าไปอีกเนื้อน่าจะกรอบแดงแป๊ดเลยกรอบกรอบรสเนื้อหวานเจี๊ยบเลยลูกเอ้ยเลยมาเป็นที่มาของแตงโมสายพันธุ์ซอนญ่าพลัสไงลูกขายดิบขายดีตอนเนี้ยซอนญ่าพลัสเนี่ยเขาติดอันดับหนึ่งในตลาดทุกตลาดเลยนะลูกแม่จะบอกให้นี่นะที่แม่เล่าทั้งหมดเนี่ยนะคะเรื่องแตงโมลูกฟังแม่หน่อยนะนานๆทีแม่จะมีสาระหนูก็เนาะตั้งใจฟังหน่อยเรื่องของแตงโมไงลูก
Okay.
หลังจากที่เราแคะเม็ดเรียบร้อยแล้วก็ปั่นสิคะรออะไรอยู่
Okay.
โอ้ยน้ำสีแดงแป๊ดเลยลูกดูสีสวยมากเลยเหมือนปากแม่เลยอ่ะตอนนี้ปากไม่ค่อยแดงแล้วกินแตงโมมาแล้ว เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราไปเทใส่ภาชนะกันลูก หนูเห็นฟองเนี่ยหนูไม่ต้องเอาออกนะลูกมันคือเนื้อแตงโมลูกนี่ เสร็จเรียบร้อยแล้วแม่เอาไปปั่นหอมมากเลยนะกลิ่นอ่ะพอเทมาเนี่ยโอ้โหกลิ่นหอมสีแดงสดใสสวยงามตามท้องเรื่องเลยจากนั้นเรามาชิมดูซิว่าไอ้แตงโมที่เราไปปั่นเมื่อกี้เนี่ยแตงโมซอนญ่าพลัสเนี่ยความหวานเขาใช้ได้ไหม ก็หวานนะหวานตามธรรมชาติของเขาแม่เนี่ยเป็นคนชีวิตติดหวานลูกแม่เลยขอเพิ่มน้ำเชื่อมลงไปนิดนึงเพราะว่าเดี๋ยวตอนที่เราเอาไปแช่ฟิตเนี่ยมันเป็นน้ำแข็งไงความหวานมันจะจางลงไปนิดนึงนี่แม่ก็เลยขอใส่น้ำเชื่อมนิดนึงนะลูกนะ
Okay.
ใส่ลงไปเลยจ้าอันนี้นิดเดียวนะลูกน้ำของแม่มันใส แม่ไม่ข้นหรอกลูกใส่น้ำเชื่อมลงไปแล้วหนูก็คนให้มันเป็นเนื้อเดียวกันอย่างนี้อ่ะคนไปแล้วจากนั้นเราก็ชิมอีกครั้งหนึ่งว่าเป็นที่พอใจหรือยัง หวานสดชื่นดีจังเลยลูกหวานได้ที่กำลังดีแล้วลูกเดี๋ยวเราเอาไปใส่ช่องฟิตกันนะไปเลยจ้า โมแตงโมแตงโมแตงโมรสโตโตหวานหวาน มาแล้วจ้าแตงโมที่แม่เอาไปฟิตแช่ไว้นี่แช่ช่องฟิตไว้โอ้โห ตึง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 แต่แอนปาดปาดนี่ เห็นไหมสียังคงแดงแป๊ดอยู่เลยแดงแป๊ดนะลูกแป๊ดเลยเนี่ยนี่ดูจากนั้นขั้นตอนต่อไปบ้านแม่มีเครื่องแบบนี้ใช่ไหมเพราะว่าแม่ขายวันเย็นหนูมีเครื่องอะไรก็แล้วแต่แต่แม่มีเครื่องแบบนี้แม่ก็จะใส่แล้วนะ แข็งจัดประหลัดบอก เสียวใส่จริงๆคุณผู้หญิงคุณผู้หญิงสมัยนี้แต่งตัวออกจากบ้านแต่ละที พอเราทำเสร็จออกมาแล้วมันจะเป็นเกล็ดๆอย่างนี้เห็นไหมเป็นเกล็ดหิมะเลยวันนี้แม่จะใช้แตงโมนะเป็นถ้วยลูกโอ้แม่สร้างสรรค์แล้วเห็นไหม ก่อนจะกินนะแม่มีเรื่องเล่าวันก่อนเนี่ยแม่ได้มีโอกาสไปกับรถทัวร์นะชิงฉับทัวร์หนูรู้จักปะเขาเปิดเพลงนะทุกคนเต้นกันอย่างเมามันใหญ่เลยสักพักหนึ่งได้ยินเสียงกรี๊ด กรี๊ดกรี๊ดโอ้แม่ก็ตกใจมีลุงคนหนึ่งลุกขึ้นมาเต้นนะเขาเต้นใหญ่เลย
ลุงเขาเป็นนักเต้นเก่า
ไม่ใช่ลุงเป็นคนขับรถลูกลุกขึ้นมาเต้นเต้นเต้นเราจะไม่ให้กรี๊ดยังไงล่ะลูกโอ้ยแม่หัวใจแทบวายเลยโอ้ยกินเถอะเดี๋ยวละลายหมดแล้วโอ้ย โอ้ย เห็นไหม ต้องรีบต้องรีบนะลุงลุกขึ้นมาเต้น เสร็จเรียบร้อยแล้วแตงโมเกล็ดหิมะของแม่แดงแป๊ดเลยลูกหวานเจี๊ยบเลยแม่ชิมแล้วชิมอีกแตงโมซอนญ่าพัดเนี่ยเขาดีจริงๆนะหนูไม่ทำเมนูนี้ก็ได้เหมือนที่แม่บอกกินกับข้าวกินเล่นๆกินให้แก้กระหายโอ้โหสุดยอดจริงๆแต่ก่อนอื่นแม่ขอชิมก่อน
Okay.
นี่นะ ชื่นใจดีกินได้หมดลูกเลยนะเนี่ย ทำกินก็ได้ทำขายก็รวยไม่ยากเลยนะ หนูก็ทำไว้กลางคืนแล้วอีกวันก็มาขาย ส่วนอันนี้หนูจะราดด้วยนมข้นหนูจะ top ด้วยอะไรก็แล้วแต่หนูนะแต่แม่ถนัดอย่างนี้แม่ชอบอย่างนี้ลูกอันนี้เคล็ดลับดีๆที่แม่บอกวิธีทำที่แม่บอกเนี่ยหนูไปลองทำดูกันนะลูกได้เคล็ดลับดีๆไปแล้วนะลูกอย่าลืมนะลูกถ้าอยากกินแตงโมที่มีคุณภาพชื่นใจกัดคำไหนฉ่ำคำนั้นนะลูกต้องเป็นแตงโมซอนญ่าพัดเท่านั้นนะแดงแป๊ดหวานเจี๊ยบอย่าลืมนะพันธุ์ที่ใช่ใครๆก็เรียกหาซอนญ่าพัดลูกบ๊ายบายไปแล้วนะได้อ้าวยังไม่ได้ปิดกล้องเลยโหกินแตงโมชื่นใจแม่ก็เลยลืมไปเลยได้กันมาแล้วอย่าลืมนะให้กำลังใจแม่ด้วยนะกดไลค์กดแชร์กด
Okay.
Subscribe กดกระดิ่งกิ้งกิ้งกิ้งแม่ไปแล้วจ้าแม่จะไปหาซอนญ่าพัดมาเยอะๆเลยมาไว้ที่ร้านลูกเนี่ยนะ ทำได้หลายเมนูเลยนะจริงๆนะแตงโมเนี่ยแตงโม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 รสโตๆหวานๆซอนญ่าพัดเจียไต่เขาจัดให้ลูกบ๊ายบาย